สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ พริบพลี ราชบุรี แม่กลอง ตรุษจีนปีนี้มาเร็ว ไทยโพสต์ก็เร็ว ย้ายสู่บ้านใหม่รับสุขรับโชค บริษัทห้างร้านและท่านที่เคารพนับถือหลายต่อหลายท่านก็เร็ว นำต้าจีส้มสิริมงคลแห่งโชคลาภและความสุขสีทองฉ่ำน้ำอารามเรืองมามอบให้ ธรรมเนียมจีนเนี่ยทุกอย่างแฝงความหมายเป็นคติ เป็นปรัชญาชีวิตลึกซึ้งมาก ไม่มีการสักแต่ว่าทำ อย่างการมอบส้มเป็นสัญลักษณ์ความเป็นสิริมงคลแก่กันในวันตรุษจีน เขาจะมอบกันสี่ผล ผู้รับจะรับไว้สองผล อีกสองผลคืนให้เจ้าของ บ่งบอกถึงความโอบเอื้ออารี มีน้ำใจเผื่อแผ่ต่อกัน มีอะไรก็แบ่งปันกัน ไม่เห็นแก่ตัว ไม่โลภไว้คนเดียว การคืนสองผลก็เช่นนั้น เมื่อเขานำความเป็นสิริมงคลมามอบให้ เราก็รับไว้ส่วนหนึ่ง แบ่งความเป็นสิริมงคลกลับคืนไปส่วนหนึ่ง เพื่อความสุขด้วยกัน มีโชคลาภด้วยกันสิริมงคลบังเกิดด้วยกัน ผมก็ไม่โลภนะ แต่ติดจะงกอยู่สักนิด รับแล้วไม่ได้แบ่งคืนใครสักที คือไม่รู้ธรรมเนียมมาก่อน เพิ่งมาค้นดูตอนนี้แหละ ทั้งที่ปู่ผมก็จีนหางเปียยาว ข้าที่บรรพบุรุษตกอยู่ในดงคนไทยที่อัมพวาดำเนินสะดวก เลยเป็นจีนถูกไทยกลืนทั้งตัว ฉะนั้นตรุษจีนปีนี้ ผมขอตั้งสัจจาธิษฐานถึงท่านทั้งหลาย บริษัทห้างร้านทั้งหลาย ขอทุกท่านทุกธุรกิจการค้า สมบูรณ์ทรัพย์ สมบูรณ์สุข โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา กิจการค้ารุ่งเรือง ท่วนทั่วกันทุกท่านและทุกกิจการ แต่ท่านนี้ไม่ได้ประกอบกิจการค้า หลังเกษียณก็ทำแต่งานเพื่อสังคม คือพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ อดีตปลัดสำนักนายกและอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เมื่อวาน สิบเก้า มกราคม หกหก ท่านมาในฐานะอดีตนักเขียนคอลัมน์ คุยเอกอังฟังเอกเล่าในไทยโพสต์ นำหนังสือในชื่อเรื่องคุยเอกอังฟังเอกเล่า ที่เคยเขียนลงในไทยโพสต์นั่นแหละ แต่นำไปพิมพ์รวมเล่มมามอบให้หนึ่งเล่ม ตอนลงในไทยโพสต์ คนจัดหน้าทำดูขี้เร แต่พอรวมเป็นเล่มแล้วสวยไง ต้องชมฝ่ายศิลปกรรม คนจัดรูปเล่ม แยกบทแยกส่วน หาภาพประกอบ เห็นแล้วน่าจับน่าต้อง เปิดดูแล้วต้องอ่าน ยิ่งสำนักพิมพ์มติชนเป็นผู้พิมพ์ด้วยแล้ว ความเป็นมืออาชีพต้องยกให้เขาเลย พลตำรวจเอกเอกบอกว่าขายดีจนตกใจ ทั้งซื้อเป็นเล่มไปอ่าน ซื้อหลายๆเล่มไปแจก เช็คยอดแล้วขายได้กว่า หนึ่งล้านบาท และท่านนำทุกบาททุกสตางค์โดยไม่หักค่าใช้จ่าย มอบให้มูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ผมมีส่วนร่วมอยู่นิดในฐานะคนเขียนคำนำ ฟังแล้วปลื้ม ยุให้ท่านเขียนต่อจะได้รวมเล่มขายเอาเงินมอบให้โรงพยาบาลอีก ท่านก็รับปากว่าจะเขียนให้อีก แต่จะมาแนวใหม่ ส่วนเป็นแนวไหนเมื่อไหร่ ผมมิกล้าคาดคั้นกลัวท่านจะเปลี่ยนใจ นอกจากหนังสือท่านมอบพระนิโรคันตราย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำรัชกาลที่หก และเป็นพระพุทธรูปประจำสี่มุมเมืองมอบอีกหนึ่งองค์ พระนิโรคันตรายนี้มีประวัติความเป็นมาคู่บ้านคู่เมืองน่าสนใจ คุยแล้วจะยาว เอาไว้โอกาสเหมาะๆค่อยว่ากัน อีกท่านที่ต้องขอบคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์กิตติพงศ์กมลธรรมวงศ์ ท่านนำส้มลูกดกมามอบให้ทั้งต้น เป็นความหมายว่า งอกงามร่ำรวย มั่งมีสีสุข ที่สำคัญ อาจารย์มอบหนังสือที่ท่านเขียน การคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ในรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักร และมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของประมวลกฎหมายอาญาให้อีกหนึ่งเล่ม ผมจึงเรียนท่านล่วงหน้าว่า ขออนุญาตลอกงานเขียนของท่าน มาใช้เป็นบางครั้งบางคราวนะครับ ซึ่งท่านก็อนุญาตต้องกราบขอบพระคุณไว้ตรงนี้ด้วย หมดจากเรื่องผมมาถึงเรื่องเจ้าของหนวดทรงคลาร์กเกเบิลคือคุณชูวิทย์บ้าง ด้วยผลงานคุณชูวิทย์ทำให้ตู้ห่าวกับพวกได้รับอั่งเปาเป็นฎีกาคุกซองใหญ่เรียบร้อยแล้ว คือหลังจากอัยการสูงสุด นางสาวนารีตันทเสถียรมีคำสั่งฟ้องตู้ห่าวกับพวกรวม สี่สิบเอ็ด รายวันก่อน เมื่อวาน สิบเก้า มกราคม อัยการฝ่ายคดียาเสพติดสี่ได้นำคำฟ้องพร้อม ยี่สิบสาม จำเลย ไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ ในความผิดฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดร้ายแรงที่เกี่ยวข้องกับยาให้โทษประเภทหนึ่ง วัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง และประเภทสี่ โดยกระทำการในลักษณะเป็นการกระทำขององค์กรอาชญากรรม ร่วมกันจำหน่ายโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายยาให้โทษในประเภทหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและโดยมีอาวุธปืนทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชน ร่วมกันจำหน่ายโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสองและประเภทสี่โดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และโดยมีอาวุธปืนทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชน สมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน เป็นอ้างยี่มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติโดยเป็นสมาชิกหรือเครือข่ายดำเนินงานขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ โดยสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับใบอนุญาต ร่วมกันรับคนต่างด้าวทำงานโดยคนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตให้ทำงานโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย ร่วมกันให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆให้คนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพ้นจากการจับกุม ครับ เป็นอันว่าเรื่องฟ้องไม่ทันจบกันไป รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงบอกว่า โทษตามข้อหาเหล่านั้นสูงสุดประหารชีวิต ผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีตำรวจต้องตามจับมาให้ทันภายในสามสิบปีเพราะอายุความของคดีมีสามสิบปี ส่งฟ้องแล้วตำรวจอัยการใช่ว่าจะจบภารกิจในคดีนี้แค่นี้ หากแต่ท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่ง ตั้งคณะทำงานในการดำเนินคดีตามติดต่อไปอีกด้วย เห็นอัยการสูงสุดนางสาวนารีตันทเสถียรทำงานจริงจังไม่เว้นเสาร์อาทิตย์โดดลงมาคุมด้วยตัวเองจี้กันรายตัวรายแผ่นสำนวนสอบสวนเช่นนี้ ผมในฐานะประชาชนปลื้มและอบอุ่นใจครับ ไม่เคยมีทัศนคติดีๆเกิดกับอัยการในภาพรวมมาก่อน เพิ่งยุคนี้แหละยุคที่นางสาวนารีตันทเสถียรเป็นอัยการสูงสุด โชคดีของสำนักงานอัยการ ที่ได้อัยการสูงสุดท่านนี้มาผดุงและดึงดูดความเชื่อถือจากประชาชนกลับคืนมาบ้าง และประชาชนก็หวังว่า จะไม่ได้ยินคำว่ายกฟ้องซ้ำรอยคดีศูนย์เหรียญคดีหลงจู้สมชายเพราะสำนวนอ่อนหลักฐานไปไม่ถึงต้องยกประโยชน์ให้จำเลยนะครับ ผมก็เรื่อยละรายทางจนไม่ได้คุยเป็นเนื้อเป็นหนัง งั้นก็เอาซะหน่อย เรื่องน้องตู่กับพี่ป้อมที่สื่อและเกจิหน้าจอ โปรโมทให้เป็นศัตรูคู่แข่งที่ต้องตายกันไปข้างในสงครามพรรคนั่นแหละ พี่ป้อมไปราชบุรีก่อนหน้าวันสองวัน เมื่อวานน้องตู่ก็ไปเปิดงานตรุษจีนที่ราชบุรี ราชบุรีมีสสสี่ถึงห้าคนมั้ง ผมจำไม่ได้ ก็คงแย่งกัน สามถึงสี่ พรรค ทั้งพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์และรวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์ที่นายกเป็นสมาชิกพรรค สรุปแล้วพรรคไหนจะได้ใครเป็นตัวลงสมัครบ้างผมไม่ทราบ เพียงทราบตามสายเลือดคนลำน้ำแม่กลอง ลำน้ำเพชรว่า คนเพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม นักเลงหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่เป็นคนพูดจาโผงผาง ปากกับใจตรงกัน รักก็บอกรัก เกลียดก็บอกเกลียด เสแสร้งไม่เป็น เหมือนนายกประยุทธ์เป๊ะ ฉะนั้นเพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม มีความรู้สึกกับลุงตู่อย่างไร ผมไม่ต้องบอก อยากบอกแต่ว่าไปราชรีทั้งที ทำไมนายกไม่แฉลบเข้าสมุทรสงครามบ้านผมสักหน่อย คนแม่กลองน้อยใจแล้วนะ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือ นับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ